สวัสดีครับพี่ๆน้อง Blue Worm นะครับทุกคนนะครับ ก็เพิ่งกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็กำลังขยายอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับตัวเขาเยอะเลยนะครับ ก็เลี้ยงในรังโฟมง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มีเศษอาหารนะครับ ผลไม้แนะนำให้เป็นผลไม้ดีกว่านะครับก็เขาชอบนะฮะ ตรงไหนที่มีผลไม้อยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ เพียบเลยนะครับ Blue Worm
ถ่าย เยอะเลย
ถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายรูปลูกถ่ายวิดีโออยู่ค่ะเพราะทำงานอยู่นะถ้ามีไรมีอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวน้ำลดมันก็หนีนะฮะไรฮะ พวกนี้ครับแต่เราต้องการให้ ตัวอ่อนของเขานะครับ พวกนี้นะครับ มีอาหารกินนะครับ มี เศษผักเศษอะไรเนี่ยกินนะครับ เนี่ยเขาจะลูกก็จะดกอย่างนี้นะครับ Blue Worm เนาะนะครับ นี่ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ พูดถึง นี่ประมาณนี้ครับ เข้าเบ็ดได้พอดีครับ เข้าเบ็ด ตกกุ้งตกอะไรได้พอดีอันนี้จะเป็นตัวเต็มวัยของเขาฮะนี่ตัวเต็มวัย นี่ความขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับนี่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ลูกๆของเขานะครับ เศษผลไม้ผมแนะนำเป็นเศษผลไม้มากกว่านะครับ ใส่โปะไปได้เลยนะครับพวกไรพวกตัวไรตัวอะไรเดี๋ยวเขาหนีนะครับแต่มันจะหนีหมด นี่ข้างล่างก็จะเป็นตัวใหญ่ๆไหนคะค่อยๆจับนะ ไหนค่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ ไหนยิ้มหน่อย เล่นไส้เดือนด้วยนะ ไหนเอาไว้ในมือที่ ตัวเล็กนิดเดียวเองเอาเขากลับปล่อยเข้าไปหรอก เอาเอาปล่อยกลับเข้าไปครับ <laughs> เก็บนะเก็บมาเก็บมาเข้านี่นะครับ เนี่ยผลไม้ที่มันประมาณนี้นะครับที่มันที่มันเริ่มเน่านะมันจะเป็นอาหารของตัวอ่อนเขานะครับนี่ครับเขาจะขึ้นมากินอย่างนี้นะฮะ เรื่องตัวไรนี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวน้ำลดน้ำราดเนี่ยมันก็หายไปนะครับไส้เดือนเราไม่ตายไม่หนีนะฮะสายพันธุ์ Blue Worm นะไม่หนี แต่ตัวไรพวกนั้นก็จะจมน้ำตายไปนะครับนี่ จุดที่เขามารวมกันผสมพันธุ์ที่เขามาขยายพันธุ์กันเยอะๆนะครับที่เขามากินอาหารนะครับ ก็จะดกประมาณนี้นะครับ Blue Worm นะฮะ เนี่ยแล้วก็ใกล้จะเป็นเปลี่ยนสภาพจากขี้วัวเนี่ยกลายเป็น มูลไส้เดือนเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ในจุดนี้เขาก็จะไข่ไว้มั่งแล้วก็ เป็นตัวใหม่ตัวใหญ่ไว้มั่งนะครับ นี่ครับก็จะเยอะๆอย่างนี้นะฮะ ครับผมฝาก ติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพี่ๆที่ดู Blue Worm กันอยู่นะครับที่เลี้ยง Blue Worm กันอยู่นะครับของเขาแห้งแล้งตายครับของ Blue Worm ของเราก็ยังไปได้ต่อนะครับไม่ ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับไม่หนีนะครับ ขยายพันธุ์เร็วตัวใหญ่ตัวเยอะนะตัวเยอะนะครับไม่ตัวใหญ่ ขยายพันธุ์เร็วขยายพันธุ์เยอะนะครับก็ยกให้ Blue Worm ครับ ครับฝากไว้แค่นี้ครับพี่ๆสวัสดีครับ